พาเรื่องไปตลาดโรงเกลือ ตีลูกจ๋าไปโรงเกลือกันดีกว่า ให้เตะดูฉันเนี่ยอ๋อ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 
ไม่ยอมมาขายของแต่มาเล่นเกม อะไร
ได้เข้าแล้วอืม ได้เงินจ้ะ นี่ไงตลาดโรงเกลือ โอ้โอ้ นี่ไงตลาดโรงเกลือ เสียคุณมีของกินสวยมากเลยเนี่ยโอ้โหดีเลยแบบเนี้ยว้าย เอาเลยไปจ้าเลยไปจ้านี่ค่ะรีบไปเลย น้ำแข็งใสนะคะ นี่คุณกินเลย อืมเดี๋ยวบ๊อบงอมงอมงอมอร่อยมากเลยอะคุณ แล้วหนูกินไหมแล้วลูกกินไหมจ๊ะกินจ้ะ พี่พอละใครกินขี้ตลอด อืม อร่อยไปกิน ไปกินอะไรไม่รู้เนี่ย ขี้เหรอวะไปลอกคุณ อ๋อเป็นกล้วยค่ะเป็นกล้วยปลิ้งนะคะเออนี่ไม่ใช่เป็นกล้วยจุ่มช็อกโกแลตค่ะ ครับ แล้วกินสิจ๊ะ งอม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 อ่ะ ไปไหนอะ เดี๋ยวพ่อเอาไป ให้ลูกนะ นี่ก็อร่อยนะคุณนี่ นี่คุณกิน ลูกจะกินเลย จ้ะ เดี๋ยวจะกินที่นี่เลยเนาะ เอาไปครับเอาไปครับมันคืออะไรมันคือพิซซ่าพักเค้กครับ เอาเลยไหมจ้านี่ขาดหมุนเส้นจ้า เอาปลาหมึกจ้า พ่อนมขอบคุณนะจ๊ะ เอา อ้วนคอ นี่ลูกจ๋า อะไรคะคุณแม่ เดี๋ยวแม่จะไป ดูเหนือมันจ้ะอุ้ย ฮอทดอกปิ้งย่าง นี่ลูกกินจ้ะ อร่อยไหมจ๊ะลูก อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อไปดูตรงนู้นบ้างนะ โอ้โห มีไส้กรอกย่างด้วย หน้ากากด้วยอะคุณ หนูอยากได้ แล้วดูซิว่ามันราคาเท่าไหร่ โอ้ย โอ้โห อันนี้แพงแน่ หน้ากากจิ้งจอกอะ ก็แพงนั่นแหละ ซื้อดีกว่า อะไรยักษ์อะ ซื้อมาสองอันก็ได้ อ้าว หายไปไหนแล้วกดผิดดีกว่า โอ้ยต้องเสียเงินละ นี่ไงคุณ นัก ลูกโป่งหมา ซื้อไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกคอเดี๋ยวมันแตก มันมีแก๊สมันก็แตกหมดจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ ให้พ่อกันนะ นี่เนาะคุณ ให้นะ ขอบคุณครับ ว้าว ไปกันดีกว่าคุณ พวกเขาก็ได้กลับบ้านกัน เอ้ย หนูอยากได้ของเล่นน่ะ มันแพงจ้ะลูก โห เป็ดทอง ไปกันดีกว่า เดี๋ยวพาไปเล่นสนามเด็กเล่นด้วยนะ ค่ะลูก แค่ไปตรงนี้ก็ไปสนามเด็กเล่นได้แล้ว ไปเล่นกันจ้ะ วิดวิวไปข้างสาว ไปกันจ้ะลูก โอ้ย แม่ตกไปแล้ว ติดดินแล้วมอเตอร์ไซค์ โอ้ยแล่รักแค่เหรอเนี่ย ก็เขาก็ได้นั่งพักเหมือนกัน ไปกันจะเล่นต่ออีกเล่นต่ออีก ไปกันจ้ะลูกกลับบ้านกัน ก็หนูอยากเล่นอีกอ่ะเดี๋ยวเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตอนเย็นเดี๋ยวแม่จะ ให้หนูมาเล่นแล้วแม่จะเฝ้าลูกให้นะ โอ๊ย อะไรวะน่ะ กือ อ้ออ้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้แม่ เดี๋ยวแม่จะกลับไปทางเดิมให้นะลูก โอ้เมื่อกี้เราเกือบ หล่นเลยจ้ะลูก โอ้เป็นรอยเลยเนี่ย เฮ้ยกินแตงโมแล้วเพื่อนกินแตงโมอ่ะ กินแตงโมไม่เคย เฮ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อตูดแม่ตูดโอ้ยเจ็บมากเลย แม่ขอโทษจ้ะลูก กลับบ้านกันจ้ะลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูก ควรเจ็บตูดไหม ฉันน่ะ เจ็บตูดมากเลยนะคุณ ใช่ โอ้โอ้โอ้ อ้าว เป็นไงบ้างคนสนุกกันหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ